นอกจากนี้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีในฐานะรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมคณะได้ลงพื้นที่จังหวัดพัทลุงเพื่อติดตามความคืบหน้าโครงการราชทัณฑ์ปันสุขในพื้นที่จังหวัดตรัง สตูลและพัทลุงโดยได้ประชุมรับฟังรายงานผลการดำเนินงานจากผู้บัญชาการเรือนจำกลางพัทลุงผู้อำนวยการสถานพินิจและผู้อำนวยการโรงพยาบาลพัทลุงครอบคลุมด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตการดูแลรักษาพยาบาลการฝึกทักษะอาชีพเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนสู่สังคม
โอกาสนี้องคมนตรีได้เน้นย้ำการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานยุติธรรมและสาธารณสุขเพื่อยกระดับระบบบริการสุขภาพในเรือนจำอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนจากนั้นได้ตรวจเยี่ยมสถานพยาบาลพื้นที่ฝึกอาชีพและแดนหญิงรวมถึงเดินทางไปยังโรงพยาบาลพัทลุงเพื่อติดตามการสนับสนุนด้านการแพทย์ซึ่งการลงพื้นที่ครั้งนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาผู้ต้องขังและเยาวชนในกระบวนการยุติธรรมให้มีโอกาสกลับคืนสู่สังคมอย่างมีศักดิ์ศรีและมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปค่ะ